สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตร สิบ หน่วยบนเดินดีมาแบ่งปันกัน สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่สองนะคะ เราลงไปให้แล้วนะคะ หนึ่งสูตรสำหรับ สิบ หน่วยบนเดินดี เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ สี่ บวกหก ทานโทษ หก บวกสี่ เท่ากับสิบ สิบ บวกศูนย์ ก็เท่ากับสิบ สิบ บวกศูนย์ ก็เท่ากับสิบ เราก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์ บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง บวกอีกหนึ่ง เท่ากับสอง เราได้เลขสิบหน่วยบนเดินดีนะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง และสอง เลขที่ออกก็คือ หก หก หนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่ง มาหลักหน่วยบนนะคะ ต่อนะคะ สอง บวกแปด เท่ากับสิบ สิบ บวกสอง เท่ากับสิบสอง <coughs> ทานโทษนะคะ สิบสอง บวกสอง เท่ากับสิบสี่ เราก็ใส่สี่นะคะ สี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก เราได้เลขสิบหน่วยบน ก็คือ สี่ ห้า และหก เลขที่ออกก็คือ เก้า เก้า สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สี่บน เอ้า ทานโทษนะคะ ขอโทษทีประทานโทษ มาหลักหน่วยบนนะคะ <coughs> ต่อนะคะ ศูนย์ บวกสาม เท่ากับสาม สาม บวกแปด เท่ากับสิบหนึ่ง สิบหนึ่ง บวกแปด เท่ากับสิบเก้า เราก็ใส่เก้านะคะ เก้า บวกอีกหนึ่งเป็นสิบ เราก็ใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขสิบหน่วยบนนะคะ ก็คือ เก้า ศูนย์ และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือ สาม ศูนย์ สาม เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ศูนย์ มาหลักสิบบนนะคะ หนึ่ง บวกเจ็ด เท่ากับแปด แปด บวกห้า เท่ากับสิบสาม สิบสาม บวกห้า เท่ากับสิบแปด แล้วก็ใส่แปดนะคะ แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนนะคะก็คือแปด เก้าและศูนย์ เลขที่ออกก็คือหก สอง แปด เพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะ แปด บน มาหลักหน่วยนะคะ สามบวกหก เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้า บวกหนึ่งเป็นหก หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนนะคะก็คือห้า หกและเจ็ด เลขที่ออกก็คือสาม เก้า ห้า เพราะฉะนั้น <coughs> ทานโทษนะคะเพราะฉะนั้น ห้าบน มาหลักหน่วยนะคะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ <coughs> เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด <coughs> แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า <coughs> ทานโทษด้วยนะคะ <coughs> วันนี้เหมือนเดิม สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็เลย <coughs> เสียงนะคะไม่ค่อยจะ แจ่มใส ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ อ่ะเราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนนะคะ ก็คือ เจ็ด แปดและเก้าเลขที่ออกก็คือ สาม ศูนย์ เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเจ็ด มาหลักหน่วยบนนะคะ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหก เท่ากับสิบเก้าแล้วก็ใส่เก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนนะคะก็คือเก้า ศูนย์และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหก ศูนย์ สามเพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะศูนย์ มาหลักสิบบนนะคะ หนึ่ง ทันโทษสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดเท่ากับยี่สิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนนะคะก็คือหนึ่ง สองและสาม เลขที่ออกก็คือห้า สาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ <coughs> สามบน มาหลักสิบนะคะ ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกแปดเท่ากับ <coughs> ยี่สิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนนะคะก็คือหนึ่ง สองและสาม เลขที่ออกก็คือสี่ สอง สอง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสองบน มาหลักสิบและหลักหน่วยบนนะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศหกสี่นะคะ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง เรารอผลนะคะ พอดีเลยหมดหมดพอดี <laughs> ค่ะ เราได้เลขเด่นสิบหน่วยบนสูตรนี้เป็นสูตรที่สองนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศหกสี่ก็คือ ศูนย์ หนึ่งและสอง เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่หนึ่งของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ <coughs> การทำคลิปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อความชอบส ส่วนบุคคลนะคะแล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติแต่ต้องให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตร ย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่งเมษายนพศหกสี่นี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดไม่เป็นที่ถูกใจท่าน ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ <coughs> วันนี้ผู้คำนวณงอมมากเลยนะคะ งอมมาก เดี๋ยวลงเทปแล้วจะนอน จะนอนพักแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะคะ นี่คือสูตรนะคะ สูตรของเรานะคะ สูตรนี้เราจะใช้หลักพันบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งและบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองและบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง เท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ บวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สามเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะคะ ตามเส้นสีแดงที่มาร์กไว้นะคะ หลักพันนะคะ <coughs> ก็คือเลขศูนย์ หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก ร้อยหลังครั้งที่สองก็คือเลขสองร้อยหลังครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งก็คือเลขสองเป็นที่มาของศูนย์ หก สอง สอง นี่คือที่มาของสูตรนะคะ ท่านผู้ใดจะแคปหน้าจอนะคะ แคปได้เลยนะคะ ค่ะ และผู้ใดนะคะที่มีเวลาว่างนะคะ เมื่อได้สูตรแล้วนะคะ ก็ลอง ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ ผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติ่งเข้ามาได้ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม <coughs> จนถึงวินาทีนี้ <coughs> ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่หนึ่งเมษายน พศหกสี่นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ